สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะฮะ Challenge two in one นะฮะกลับมาอีกครั้งนะครับอ่ากับ Challenge DUO วันนี้นะครับผมเชิญกระสอบทรายของผมมาอีกแล้วนะครับ ใจร้าวครับผมประโยคนี้
อีกแล้วเหรอ ไม่ไม่ไม่ใช่กระสอบทรายที่โดนในเกมนะเฮียโดนในเม้นต์นี่
<laughs> กระสอบทรายที่โดนในเม้นต์นะ คือจากครั้งที่แล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันค่อนข้างเรียกได้ว่ายาก เพราะว่ามันต้องเล่นกับเวลาและและใช้สองคนในการเล่นเนี่ยมันก็เลยงง เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะเล่น
ใช่
challenge เดิมแต่เปลี่ยนใหม่ โดยผมอ่ะจะเป็นคน control เองนะครับ เพราะว่าบางทีเวลาใจร้าวสั่งเนี่ยผมยังกดได้เร็วไง แต่เวลาผมสั่งใจร้าวเนี่ยใจร้าวจะกดช้าไง แล้วเวลามันจะไม่ทัน
อ๋อคือมึงจะบอกว่าที่ผ่านมาแพ้เพราะกู
เอ้ย ก็ไม่ขนาดนั้น มันก็แค่มีส่วนนิดหน่อยประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
อ่า นิดเดียว นิดเดียว
อันนี้แสดงว่าถ้าถ้าถ้ารอบนี้แพ้นี่คือไม่เกี่ยวกูนะ
อ่ะ ก็วันนี้นะครับ เราจะมาเล่นแบบเดิมเลยนะฮะ ก็คือโหมด DUO โดยรอบนี้ผมจะเป็นคน control นะครับ แล้วก็ให้ใจร้าวเป็นคนสั่ง อ่ะ ประมาณนั้น ผัดกันคนละ wave นะครับ ผัดกันคนละ wave เดี๋ยวรอบนี้เนี่ย กูจะให้มึงเป็นคนเริ่มก่อนด้วย เอออ่ะ เรามาดูผลประกอบการจากคลิปนี้กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ ถ้าผมเป็นคน control เออ รอบที่แล้วนะ ถือว่าทำผลงานได้ดีที่แปด เดี๋ยวรอบนี้เอาให้ดีกว่าเดิม
เป็นแบบที่หนึ่งเหรอ
ที่เจ็ด <laughs> ไอ้สัส
อ่าซื้อไฮเตะกับลอเรียวครับ
เย็ดเค แล้วไงครับ
แล้วก็ reroll หนึ่งรอบ reroll หนึ่งรอบก่อนเฮ้ยตัง
อ๋อ reload
อ่าผมเอาอาดูอินครับ
<laughs> อันนี้ครับผม
ครับผมไปแล้วครับลงลง
วางตัวไงครับพี่
ลงลงลงตามที่น้องเคคิดว่าโอเคนะครับ
เอาอย่างนี้นะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดูดิอ่ะด่านะอันนี้คอมเมนต์ด่าเคนะไม่ได้เกี่ยวผมด่าเคนะไม่ด่าแปลว่าผมสองมาตรฐานนะ
ไอ้เหี้ยมันคีบไอ้สัส คีบวางไงก็ชนะ
กูรอวันเอาคืนกูพูดแค่นี้
<laughs> เฮ้ย ของดีดู
เฮ้ยของดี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 
จะได้จะได้ อ่ะ ของตากูละ
กูว่าบางทีนะมันอาจจะไอ้ที่ความเกลือมันอาจจะขึ้นอยู่ในมือกูจริงก็ได้นะ
เออ เว็บแรกมากูได้ของดีอ่ะ แต่ถ้าเป็นมึงอ่ะ ไม่ได้นะ อย่างเงี้ย
เออเป็นกูเมื่อกี้มึงรู้ไหมไม่ได้อะไรได้ใบ
จริงๆเว็บนี้ควรขายนะ กูบอกเลย
เฮ้ย เฮ้ย
ขายไปหมดเลย
แล้วมันชนะได้ไง
ไม่ชนะ เล่นยอมแพ้ไป แพ้ต่อเนื่อง
What the fuck
เออ สูตรสูตรสูตร
เชื่อป่ะจนทุกวันเนี่ย กูก็ยังไม่เข้าใจว่าไอเนี้ยมันทำเพื่ออะไรกูไป ที เอฟ ที กูก็ไม่เข้าใจกูก็มีทำนะแต่กูก็ไม่เข้าใจก็ช่างแม่ง
มันรวย มันรวย อ่ะ ตามมึงละ
อ่ะงั้นงั้นกูแอคตามมึงไม่ต้องซื้อเลยเลยนั่งดู
<laughs> กูขอล็อกไว้แล้วกัน
เฮ้ยอะไรล็อกอะไรล็อกอะไร
ล็อกไอสัตว์ล็อกได้ปะให้ล็อกอะ
มึงจะเอาฟอร์เรนใช่ไหม
ใช่
อ่าได้ได้ได้กูกูเป็นคนดีไงกูเข้าใจอยู่แล้วกูไม่พูดแล้วกูดูรู้มึงเนี่ยเนี่ยไอเคมันแทรกแซงนะ ด่าไอเคดิ
เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยถ้าถ้ามึงไม่เอาตัวลงอ่ะมันจะมันจะเป็นการเสมอไว้แล้วการเสมอมันจะคือการแพ้ไง แล้วมันก็จะแพ้ต่อเนื่องอยู่
อ๋อ
เออแต่ถ้าเมื่อกี้มึงเอาตัวลงอ่ะแล้วมึงเจอคนที่ไม่เอาตัวลงอ่ะมึงจะชนะเว้ยแล้วแพ้ต่อเนื่องมึงจะหยุด เออ และนี่คือทริคทริคที่ทำไมคนแรงสูงเขาถึงไม่ค่อยลงตัวกัน
โอ้โหมันมันไม่ซื้อสามคนเลยเหรอวะ
เอ้ยบางทีแม่ง เยอะกว่านี้อีกบางทีสี่ห้าหกอ่ะ สี่ห้าหกคนอ่ะ อ่ะ
ตามมึงตามมึงเพื่อไม่ใช่ตากู
ยังไม่ต้องซื้อ นี่
จริงเหรอ
เออเพราะว่าราวนี้อ่ะมันยังเจอคนอยู่
เออถ้าถ้าตาหน้ามึงไม่ซื้ออีกอ่ะกูไม่กูไม่ถ่ายคลิปกับมึงนะกูไปละ
<laughs>
ไม่เล่นละมึงมึงก็ปล่อยจอจะว่างี้กูไม่เล่นแล้ว
ตาหน้ามึงเป็นคน control ไม่ใช่กู โอ้โหไอ้เหี้ยมันจัดเต็มเลย โอ้โหแล้วดูแม่ง สองตัวแล้วอ่ะพี่น้อง
มันมีกี่ตัวนะมันกดดูได้ใช่ไหม
ดูได้ดูได้มียี่สิบยี่สิบหก
อ๋อ
อ่ะอันนี้ของมึงละ
อ่ะ งั้นซีเนียลเลยไป
อะไรอีกพี่
อันนี้มันประกันสี่สิบใช่ป่ะ
เออสี่สิบ
เอ่อซีเนียลก็พอแล้วแหละตัวมันบาทสองบาทเนี่ย
อะไรมึงลงได้สี่ตัวมึงลงสามอีกเหรอ
อ่ะซื้อซื้อซื้อชักหน้ามาก็ได้ปะ
สั่งนะ นี่ผมตามมาเลยนะทุกคน
เอาเวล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 สองอันเอาเวลสองอัน
เย้แค่ นึกว่าลืมเย้แค่
โอเคโอเคพอเลเวลห้าใช่ไหมทุกคนโอกาสในการได้ตัวที่ราคาหลายบาทจะยิ่งมากขึ้นครับ
เย้แค่นี่ครับอัตราการออกนะกดได้ดูเลยนี่อยู่ที่สองเปอร์เซ็นต์ระดับสี่
จริง ไม่รู้ดิไม่รู้ดิ
กูรู้ไอ้สัตว์แต่กูไม่พูด
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ยของไอ้นี่ของดีว่ะเค
ใช้ได้เนี่ย ไอเทมมันมาว่ะ อ่ะตากูละนี่เลย เฮ้ยไอเทมมันได้ว่ะ
โอเคก็จะซื้อเฮเลนทุกคนเห็นปะมันก็ผมเห็นปะ
งั้นกูขายทิ้งแม่งเลย
ให้มันอีโก้ไว้
กูไม่ยอมทำตามคำสั่งใครเว้ย ไอ้เหี้ยคนหนังการ์ตูน
รู้แต่ว่ามึงเป็นร้านขายอาหารตามสั่งไม่ได้นะ
กูไม่คิดจะเป็นอยู่แล้ว มา โคตรโหด พลังอีโกอิส
โหดยังไงวะแค่ดาวเดียวเต็มไปหมดเลย
มามันคอมโบกันแล้วนี่ไงด้วยสี่เผ่าอ่ะ แค่ไอเฮียนี่ตัวเดียวอะ
เฮ้ยเฮ้ย
ตบได้ทั้งทีมละไอเฮียเนี่ย
ไม่มันเป็นเพราะกูซื้อช้างกับซีเนียลไว้
ไม่ได้เกี่ยวไอ้เฮียเลยฟอร์เรนล้วนๆเลยกูบอกให้
เอาถ้ากูไม่ล็อกจอฟอร์เรนมึงได้ไหม
ครับพี่ครับพี่ ทุกคนเป็นไงราศีดูดีขึ้นปะดูดีขึ้นจากรอบที่แล้วปะ
งั้นคราวหลังอย่าให้อยู่ในมือกูนะ
แต่แต่อันนี้ก็บอกว่าเป็นการผสมผสานกันนะครับเอ้ยแค่โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยสมุดเขียว โอ้ my god
และ และนี่คือดวงที่ผมเล่นนะครับ กับดวงที่ใจเราเล่นรอบที่แล้ว ผมถึงบอกไงว่า ผมเป็นตัวแทนของสายฟรี เออ
คัปเปอร์ครับคัปเปอร์ครับป๊าป๊าดูไม่ดีเลยครับ
เอาอะไร
โอเคเราเอาเวลก่อน
เอาไว้ก่อนอ่ะ
โอเคแล้วก็เอาซื้ออลิสไปก่อนแล้วกันเผื่อเราเล่น support ได้
แค่แค่แล้วไงครับพี่
แล้วก็รี reroll หนึ่งที
ครับพี่
โอเคเอ่อ ลง ลงอลิสไปแล้วกัน
ครับพี่
ไว้น้องสมุดเขียวไม่ใส่แล้วเนาะ
ใส่แล้วครับพี่เยัดแค่เป็นไง ใส่ก่อนมึงพูดอีกพี่
เฮ้ยเฮ้ยโกงอันนี้โกงนะ
ไอ้เฮียสมุดเขียวมันได้มาในเว็บกูไอ้สัตว์
ที่โดนลงโทษขายฟอร์เรนออก
ไอ้เฮียสมุดเขียวมันได้มาตอนเว็บกูไอ้เฮีย
เฮ้ยแพ้ว่ะ
เฮ้ยไม่ไหวว่ะ
เฮ้ยมันฟอร์เรนสองไง
อ๋อไอ้เฮียมันโกงเฮีย ไอ้เฮีย
เอื้อ
เรียบร้อยพอใจร้าวสั่งเรียบร้อยเสียเลือดเลยกู
เอา ดูดิโทษกูอีกแล้ว
มาละกูเอาจริงละ
เฮ้ยเฮ้ยมาหลอดไอ้เค
เอามาก็ได้ไอ้เฮียดีอยู่
เออเท่นะเว้ยกระโดดกระบึ้มแบบว่าย่ำกระหม่อม
ผิดเกมอะไรเงี้ย ไอ้เกมเดียวกันนี่หว่าผิดโหมดเลย
เกมเดียวกันเชี่ยแค่คนละบท เราเล่นสัตว์ป่าโดยไม่มี
ไหวแล้ว
carry มันจะได้อะไรขึ้นมาหรอ
มันมันบัฟไงถ้าสัตว์ป่าตายอ่ะเนี่ยคุณสมบัติก็คือถ้า ถ้าสัตว์ป่าตายเพื่อนในทีมที่เหลืออยู่จะได้อ่า attack speed เพิ่ม
เลือก
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มเลือดด้วยถึกขึ้น อ่ะ
มันขายตัวที่ผมซื้อหมดเลยวะทุกคนผมว่านี่จงใจเว้ยผมว่าตีนเว้ยไอ้นี่ไอ้นี่กูตีน
นี่กูขึ้นสัตว์ป่ามาแล้วมึงจะเก็บไว้ทำไมอ่ะ ไอ้เหี้ยฟอร์เรนไอ้เหี้ยกูรู้มึงทำได้ฟอร์เรนโอ้ยเหี้ยฟอร์เรนขอที่นึงเอ้ยติดอะไรวะ
เฮ้ยโอ้โหไม่ติดโล่ ไอ้ไอ้ติดโล่ติดโล่
มึงโดนกูแล้วรอเลี้ยวรอเลี้ยวมึงโดนกูแล้ว
เอ้ยเอาว่ะฟอร์เรนเขาเอาให้ว่ะ
คือมันติดบีทไง ยังไงครับพี่
อ่ะซื้อเลยซื้อเลยซื้อเลยนั่นแหละไอ้กบอ่ะ
นี่เหรออ๋อกบ
เออ มึงมึงกูตีนได้ปะมึงกูตีนปะ
<laughs>
คอมเมนต์ด่านะครับต้องด่านะด่าว่าไอ้เคดื้อนะไอ้ดิ
แล้ว แล้วไงต่อครับ
แล้วก็เอ่อ reroll ทีนึงกันดูด่วน
แค่ไงครับพี่
โอเคเฮ้ยเฮ้ยตอนนี้กูซื้ออีกนิดไว้ได้ก่อน
เย็ดแค่คิดเหมือนกู
แล้วก็เอ่อ
ไงครับพี่ หมดเวลาแล้วไอ้สัตว์
ผมว่ามาหลอดตอนนี้ค่อนข้าง ยากเหมือนกันแฮะงั้นเอาเวลไว้สองอันนั้นไป
ค่อนข้างไร้ประโยชน์นะมาหลอดตอนนี้
ใช่อาจจะคิดว่าอาจบางทีเอาลุกมาอาจจะดีกว่า
อืมตายโคตรง่ายมาหลอด ไม่ใช่ยอนยิงเป็นขี้เลยแต่ อู้
อุ้ยโอ้โห
คือตอนเนี้ย
มันต้องไอ้นี่ว่ะมันต้องฟอร์เรนสองว่ะ
อืมคือตอนนี้สิ่งที่ทำให้เราแพ้เวฟเมื่อกี้ก็คือเราไม่มีตัดเลือดเว้ย
จริงเหรอวะมันขนาดนั้นเลยวะ
ไอ้เฮียนั่นมันฮิว ไอ้เฮียซีเนียลอ่ะ
อุ้ยไปกินลูกสามดาวสองดาวแล้วเนี่ยถ้าซื้อเนี่ย
เอ๊ะ ไหนวะ อีกนิดไหนมึง
หมายถึงว่าลุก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 
อ๋อรู้ กูคิดว่าอย่างนี้น่าจะเฟี้ยวกว่า
เออใช่เพราะว่ามาหลอดแม่งไม่มีของมันก่อนนะ
มาหลอด
ใช่ไหมซัปเปอร์ครับ ไหม
มาหลอดเก็บไว้ก่อนเผื่อฟุก เผื่อฟุกได้สองดาว
เออเผื่อได้แดเดมมาเงี้ยโอ้โหหวานเจี๊ยบบอกเลยหวานเจี๊ยบ
เออ เว็บนี้ซูเปอร์เคฟนะฮะ ดูนะว่าเว็บที่แจกของเนี่ย item จะเป็นยังไงนะครับ
ด้วยมือเอเค
เดี๋ยว เดี๋ยวเร็วๆนี้นะทุกคนผมจะไปลงสนามแบ็คโคเวอร์เฮ้ยตัดเลือดไอ้เหี้ย
ดวงมึงดีจังวะ
อ่ะตามเลย
อ่ะตากูนะอ่ะผมซื้อเฮเลนเฮเลนกับอลิสมาก่อน
อ่ะ
เฮ้ยเอาเรามีตัดเลือดแล้วโอเคไม่ต้องรีรีทีเดียวนี้
ไอ้แค่
เฮ้ยเฮเลนไปเฮเลนไปน้อง
อ่ะแล้วอะไรอีกพี่
อ่ะแล้วก็คิวก่อนกับเบลดุม
เย้แค่ แล้วแล้วไงอีก
จริงๆควรจะมียอนนะควรจะซื้อยอนมา
แล้วแต่เลยครับพี่เอาไหมเอาวะ
ซื้อเลยซื้อยอนซื้อยอนซื้อยอน
แล้วไงครับ
โอเคแล้วก็เอา เอาแทงอีกนิด
อะไรแทนดิกนิดบอดัม
ยอนแทงอีกนิด
ใส่เยี่ยนี่กันตัดเลือดให้ใครครับพี่
ตัดเลือดให้ยอนตัดเลือดให้ยอนตัดเลือดให้ยอน
โอเคครับพี่ เย็ดแค่ถือว่าเป็นไปตาม
ถูกป่ะกูถูกป่ะกูถูกป่ะ
ถือว่าเป็นไปตามที่ผมคิดหมดเลย
เฮ้ย
เย็ดแค่ใช้ได้ใช่ไหม
บอกแล้วเคแม่งชอบลอกผม
โลกกู
เฮ้ยยิงไม่ไหวมัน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 ดาวเดียวอ่ะตัวแบกเราอ่ะมัน
เออมันดาวเดียวว่ะเฮ้ยเอ้ยยิงไม่ตายเลยตัด
ไม่สอง
เฮ้ยแต่มันสู้ได้นะเอาจริงๆอะเริ่มสู้ได้ละ เห็นภาพเห็นภาพอยู่
นี่คือสภาพของคนที่สู้ได้เหรอ
เออเห็นภาพ <laughs>
แม่งตายไม่ตายสักตัวเลย
เหลือหกตัวสู้ได้
เฮ้ย
เฮ้ยของของดีนะเนี่ยเฮียทำเล่นไหม
แล้วถ้ามียอนมันคีมันไม่เดี่ยวเหรอมึง
อ่ะ ไม่ไม่ไม่ดี อาจจะไม่ได้ใช้ยอนละ ตากูละ
เฮ้ย ลูกรักมึงนี่นั่นน่ะ
นานาควย มา กูไม่เล่นละไอ้เฮียเดมอนอะ
ไม่ซื้อซีเนียลไว้เหรอวะเผื่อสองดาวด้วย
สักหน่อยละ เดี๋ยวนะ กูว่าใช้อย่างนี้ดีกว่า
จริงเหรอ
ตัดเลยใส่ไม่ทัน
อ๋อก็คือแบบว่าเร่งเร่งนาคอสเลยครับ
เออเอานาคอสแบก
เอ๊ะใส่ไอใส่ไปทีหลังมันใช้ได้ไหมวะ
ไม่ได้
อ่าเรียบร้อยไม่ได้เกิด
ไอ้เหี้ยใส่ไม่ทัน ใส่ทันก็สู้ไม่ได้ดิ ชิบหายละ
เฮ้ยอ๋อนี่มันเล่นในนี่นี่หว่าสี่ carry ป่ะ
ชิบหายละ กูไม่ใช้ละยอน ฝากก็ได้ที่เหลือ กูส่งให้มึงขนาดนี้ละ
ลำบากกูอีกแล้ว
<laughs> ไอ้เหี้ยไม่ว่ากูจะเล่นหรือมึงจะเล่นก็เจ๊งเหรอเนี่ย ก็ไอเทมก็ดีอยู่นะทำไมสู้ไม่ได้วะ
เออ อ่ะซื้อบอลดัมก่อนไหมเฮ้ยกูว่าซื้อเทลเทลสปาโอเคอยู่
เฮ้ย
เทลเทลแล้วก็แก๊กมา
อ่ะ อ่ะ
โอเครีทีนึง
อ่ะ
อ่ะแก๊กไปแก๊กไปไปไปเฮ้ยแก๊กโอเมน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  เออ
อัพแก๊กมาอะไรไอ้เหี้ย
แล้วก็เอากูจำได้ว่าโอเมนเก่งกว่าแก๊ก เปลี่ยน
อ่ะ
กูว่ามั่นใจกูมั่นใจว่านาคอนน่าจะได้ลำอยู่นะ
กูไม่ชัวร์
เพราะมันมันไม่มีของเทลเลยว่ะมันมีแค่ตัดเลือดเลย
กูไม่ชัวร์ว่ะ กูไม่ชัวร์ว่าจะได้ลำไหมพลังงานน้อยอยู่
ไหวอยู่
โอ้โหไอ้เชี่ยมันมีม้าแล้วขนาดกูเปิด เปิดสูตรโกงได้ของดีนะ อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตายมาตายมาตายมาตาย
เออ
เป็นไงเทิร์นของผมครับพลิกเกม
เหี้ยแค่เอ้ยเอาวะ ไอ้เหี้ยมึงสู้กับคนที่โหลดเนี่ยตอนเนี้ย
อย่างน้อยเราอาจจะจากแปดกลายเป็นเจ็ด
มากูต้องทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนในเว็บนี้ละ
เออกูว่าถ้าเทลลงก็น่าจะได้อยู่นะ
กูอยากจะเอาฟอร์เรนออกด้วยซ้ำตอนเนี้ย
จริงเหรอ เฮ้ยเออว่ะน่าสนใจอยู่นะ
อืมจริงๆตัดเลือดหน้าให้ตัวอื่นว่ะ
แต่เลือดน่าจะให้ไอเทลป่ะ
อืมให้ใครก็ได้ที่ไม่ใช่นาคอส แล้วก็เอาไกอาให้นาคอสดีกว่า เฮ้ยได้ลำ สวยบอดัมหนึ่งดาวพอละ
จริงเหรอวะทำไมวะสองมาก็อึดก็ไม่ดีเหรอ
เออ ไม่ดีไอ้เหี้ยตัวมันปัญญาอ่อน ให้มันตายไวๆดีกว่า ไอ้เหี้ยอะไรเฮเลนสู้กับบัตเตอร์ไฟ
อ๋อ
สัส
ฮิวให้แบบสวย
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่มันที่หนึ่งเลือดร้อยเต็มไอ้แต่มันเกือบแพ้เราเนี่ย
ๆร้อยเต็มร้อยเต็มเลยเหรอ
เออ เกือบแพ้เราอยู่เนี่ย
เกือบไปได้ไงวะ
อ่ะตามมึงละ
โอเคเฮ้ยไปโอเมนไปสู้โอเมนไป
อ่ะโอเมนแล้วไงต่อพี่รีทีนึงปะ
รีซีหนึ่งรีซีก็ได้เฮ้ยมึงเริ่มมึงเริ่มชิงแนะนำกูแล้วนะมึงรู้ตัว
ไม่เขาเรียกว่าอ่านใจอ่านใจ my scan
อ๋ออ่านใจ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 
my game my game มา
กูว่าตอนนี้มึงต้องมีแท้งหนาๆสักตัวหนึ่งไหมเนี่ยแม่งเล่นยากว่ะ
ต้องหาปลาหมึกให้เจอง่ายๆเลย เฮียฟอร์เรนน่ะมันไม่สองเว้ยปัญหาเลย ถ้าจะให้ดีนะตอนนี้ต้องไป item พลังงานไปเพิ่มมาอีกสักชิ้น
อ๋อ
ให้นาคอสได้เปิดลำโอ้โหยแค่นั่นไงมาแล้ว
โอ้โหไปเนี่ยพลังงานนี่ไอเทมรับกูนะเนี่ยไอเทมรับกูนะเนี่ยใส่ให้เทวนาเลยเพื่อนไป
ของ ของโปรด ของโปรดมึงให้ใครนะ
ของโปรดกูเลยนี่ของโปรดกูเลย
ให้ใครให้ใครเนี่ย
เทวนาเทวนาเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวนะ ของโปรดมึงเลย เออ อืม
เฮ้ยไปคลิกซี่ไป เฮ้ยอันนี้มันตากูไหมเหรอ
ตากูเมื่อกี้ของมึง
เอาตามึงเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ยกดซะเร็วเลยเหี้ยป
พอละเหลือก็
เฮ้ยแต่คิกซี่มันไม่ตายไปเร็วเร็วไปหรอวะถ้ามันอยู่หน้าขนาดนั้น
มันมีค่าแค่ มา skill ก็พอละ
ไอ้กูว่าเอาเฟนิกซ์ไปตายดีกว่า โง่ดี
อันนี้ให้เทลดีกว่าวะ แล้วอันนี้ให้ นาคอส กูกลัวเทลจะตายยังเลยวะ
ได้อยู่วะ
ไม่สองอะ โอ้โหเฮียเข้ามาเต็มหน้าเลย อือหื
โอ้โหเรียบร้อยเหี้ยเทลแตก
อ อือหือแล้วเทลใส่ตัดเลือดไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยนาคอสไหวอยู่นะน่ะเฮ้ยไหวอยู่นะเนี่ยไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่
มัน มันสู้มาไม่ได้เลยนาคอสอ่ะ เฮ้ย
นี่ไง ศรัทธาเพื่อนที่ทำให้เราชนะมึงจำไว้
เอาเรื่องครับ เฮ้ย
โอ้
ตามมึงละ
มาใจไปมาใจไป
มาใจไหมเออ ไงต่อพี่
เอ่อมาใจใส่ เอาแทนสมุดเขียวนาคอสแล้วก็เอาสมุดเขียวไปใส่ให้เทล
เย็ดแค่ เย็ดแค่ ใช้ได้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 อันนี้ดี
เอาไปไปไปเฮ้ยเฮ้ยเคสมา
เออ เออ
เอาเคสก่อนเฮ้ยมือเร็วๆดิน้องกดช้าเกิน
รอคำสั่งอยู่พี่เอาเคสแล้วไง
อ่าเอาเอาเอาเคสไปแทนแทนแทนกบแล้ว
อ่ะกบนะพี่
โอเคนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละกูว่า perfect ในรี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 ทีนี้
ไม่มีเฮียเลย
เออจริงๆเมื่อกี้น่าเอาเอาไก่อาไปใส่ให้เคสนะ
ไอ้เฮียนาคอนไม่โดดสวยแล้วมึง
เข้ามา
ฝั่งมันโดดมาก่อน ไอ้เฮียที่หนึ่งเฮียนี่อีกแก โอ้โห
อุ้ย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 
โอ้
เอาละครับ
เอาแล้วครับ
แตกแปดอาจจะไม่ใช่เพราะผม
<laughs> เฮ้ยไอ้เชี่ยกูว่าไม่ได้ละ ไอ้พวกเฮียนี่แม่ง ทำเป็นเล่นไปไม่ได้ละโอ้โหมี commander ด้วย my god ไม่ได้ละไม่ได้ละ
ไอเคมึงกำลังแบบแพ้คอมมานเดอร์นะเว้ย
มึงกำลังทำให้กูรู้สึกประหม่า ไอ้เหี้ยนี่กูกำลังจะแพ้ commander เหรอ
ทางไม่ถึง
ไอ้สัตว์
ไอเคจนเกิน
แม่ง
ที่เหรอไม่เอาคิกซี่หรอ
ไม่ใช่ละ โอ้โห จริงๆขายคิกซี่กูเก็บเฮเลนเอาไว้ก็ได้ เอ้ยเก็บไอ้เฮียนั่นไว้ก็ได้นี่หว่าเซฟิล่าเว้ย
ตอนนี้หัวหัวผมหัวผมไม่ติดความคิดไอเคแล้วโอ้โหเจอที่สอง
ไหวอยู่ปะ
ไอ้ที่ปลาหมึกตายโคตรไว
อาจจะไหวอาจจะไหวอาจจะไหว เทลมันเอาอยู่เว้ย เอาก็เฮียนะเทล
มึงรู้ว่าเทลมันแพ้อะไรไปกี้มันมีทอยไหม
เฮ้ย นาคอสกูเอาให้วะ
เฮ้ยเฮ้ย ชนะว่ะ
เออ
เยโดที่เจ็ดค่าที่สองครับน้องๆ
อ่ะตามมึงละ
กูกูเบอร์ตอนนี้กูเบอร์แล้วรีรีทีนี้
อ่ะ
เออ
เออเฮียอะไรไม่เห็นมีเฮียอะไรเลย
เออ ซื้ออิลูเมลไว้ไหม
ซื้อทำไมพอ อ่ะ
ไม่รู้กูรู้สึกว่าตัวห้าบาทนี่แหละของดี
อ่ะกูเชื่อมึงไอ้เฮียนี่ทำไมกูเจอบ่อยจังวะ
โอ้โหเจอที่หนึ่ง เออทำไมมันเจอที่หนึ่งบ่อยวะ
เออ โอ้โหแล้วกูตายอย่างไวเลยไอ้เฮียระบบมันเฮียอะไรเนี่ย กูเจอที่หนึ่งรัวๆเลย โอ้แพ้ละ ไม่น่าไหววะเออ
ที่มันเจอบ่อยไปนะจริงๆโอ้ยที่เจอเลยแค่
ดีขึ้น
ได้ เราทำได้ yes ผมบอกแล้วครับว่าถ้าไอเคเล่นแทนผมเก่งกว่าแน่นอนเก่งกว่าหนึ่งอันดับ
ไอ้ดีขึ้นนะถือว่าดีขึ้น
ดีขึ้นคนเรามีความพัฒนาเชื่อป่ะรอบหน้าพอกูเล่นปุ๊บหกพอมกลับมาเล่นห้าสี่สามสองหนึ่งอย่างนี้เลย
เออ ใช่ มันมันเหมือนพวกพระเอกมังงะเออ
อย่างนี้เลย
เราจะต้องอ่อนแอก่อนแล้วค่อยเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ใช่เราต้องผ่านการฝึกฝนและค่อยๆไต่เต้าไปทีละก้าว
ถูกต้องนะครับอ่ะผมขอตั้งชื่อนี้ให้กับใจร้าวเลย เขาอ้างคุง
นี่กูพูดนะนี่มึงเป็นคนเล่นนะไอ้เคมึงไม่ได้เก่งกับกูเลยนะ
ไอ้เชี่ยแต่ แต่รู้ไหมว่าที่ที่ที่แพ้เนี่ยหลักๆเลยนะเพราะว่าเราโดนจับคู่ให้กับคนที่เราสู้ไม่ได้บ่อยเกินเกินไปเว้ย
เออเราไม่เจอทีมอื่นเลยนะ
ผมเจอที่หนึ่งสามรอบติดอ่ะ
ไอ้พ่อพ่อเลี้ยงมึงหรือไอ้ที่สามที่สี่เหมือนไม่เห็นจะเจอเลย
เออคือจริงๆอ่ะ ถ้าไม่เจอที่หนึ่งอ่ะผมว่าผมสู้ได้เลยนะเว้ยเมื่อกี้คือหมากมันกำลังมาแล้วเว้ยแต่แบบ กูเจอที่หนึ่งสามรอบติดอ่ะคนเลือดร้อยเต็มอ่ะแล้วดูตัวแม่งดิไอ้เหี้ยใครจะสู้ได้วะ ก็ประมาณนี้นะถือว่ามีการพัฒนานะครับจากที่แปดสู่ที่เจ็ด
แล้วมันขึ้นหรือเปล่าล่ะ
ขึ้นขึ้นยอมยอมรับยอมรับครับดีขึ้นครับ very good